สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเรา Toei over ค่ะ วันนี้จะพามาสมัคร ทวิตเตอร์ จะมีวิธีการยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้า ทวิตเตอร์ จากนั้นให้ทุกคนกดมุมบนซ้ายมือนะคะ รูปคน หน้านี้จะเป็นการเข้าร่วม ทวิตเตอร์ นะคะ จะมีสองหัวข้อให้เราเลือกก็คือสร้างบัญชีกับเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบนี่สำหรับคนที่มีบัญชี ทวิตเตอร์ อยู่แล้วนะคะ ก็คือเคยสมัครใช้งานแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าสู่ระบบ แต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัคร ทวิตเตอร์ เลย ก็ให้กดสร้างบัญชีค่ะ จากนั้นก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกเหมือนกันนะคะ อันแรกก็จะเป็นการดำเนินการต่อด้วย Google อันแรกนี่จะเป็นการดำเนินการก็คือเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะคะ ของเราที่อยู่ในเครื่อง อันที่สองจะเป็นสร้างบัญชี เรากดสร้างบัญชีนะคะ อ่า หน้านี้ก็จะเป็นเลือกภาษา ให้ทุกคนเลือกภาษาตามที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้ภาษาอะไร โอเค พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดถัดไป อ่า หน้านี้ก็จะให้เราสร้างบัญชีของคุณก็คือใส่ชื่อและหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมล และวันเกิดนะคะ ให้ทุกคนใส่เลยนะคะ อ่า พอใส่ชื่อเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครใส่ชื่อแล้ว จะต้องมีติ๊กถูกข้างหลังนะคะ สีเขียวก็คือใส่ชื่อสำเร็จนะคะ ต่อไปให้ทุกคนกดข้อสองได้เลยค่ะ อ่า อันนี้เราจะใส่เป็นเบอร์โทรแทนนะคะ อ่า อันนี้เบอร์โทรก็ขึ้นติ๊กถูกข้างหลังเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเราใส่เสร็จสมบูรณ์แล้ว จากนั้นก็ให้เรากดวันเกิด ก็ให้เราเลือกวันเกิดของเรานะคะ ว่าเราเกิดวันอะไร อันนี้จะเลือกนะ จะเอาเป็นประมาณนี้ อ่ะ โอเค ถ้าทุกคนกรอกสามข้อนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่าถัดไป อ่ะ แล้วก็กดคำว่าถัดไป หน้านี้ก็จะแสดงบัญชี ชื่อโทรศัพท์วันเกิดที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอเค ทีนี้ก็ให้เรากดคำว่าสมัคร อ่ะ รอสักครู่นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นยืนยันโทรศัพท์นะคะ ก็คือ จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งไปในเบอร์โทรที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ให้เรากดคำว่าตกลง อ่า ทีนี้ก็รอสักครู่นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์โทร ของอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เครื่องนี้ โอเค ตอนนี้ก็รหัสส่งมาแล้วนะคะ เราก็ กรอกใส่ไปเลยค่ะ อ่า รหัสหกหลักนะคะ ต่อไปก็ให้กดถัดไป หน้านี้จะเป็นให้เราสร้างรหัสนะคะ คุณต้องมีรหัสผ่าน ตรวจดูให้ดีว่ามีอย่างน้อยแปดตัวอักษร โอเค เรา ตั้งรหัสผ่านที่เราต้องการเลยนะคะ หน้านี้จะขอข้ามไปเลยนะคะ อ่า พอเราสร้างรหัสเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดถัดไป ทีนี้ก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นให้เราอัปโหลดรูปภาพหน้าปกในทวิตของเรานะคะ ลงไป พอเรากรอกรหัส ของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคำว่าถัดไป พอกดถัดไปแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นการให้เราอัปโหลดรูปภาพ ใส่โปรไฟล์ทวิตของเรานะคะ ถ้าใครจะเพิ่มรูปภาพก็ให้กดเข้าไปในอัปโหลดเลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่อยากเพิ่มก็ให้กดคำว่าข้ามไปก่อน อ่า อันนี้จะเป็นชื่อ ทวิตเตอร์ ของเรานะคะ ที่ทางระบบได้ตั้งให้ หรือเราอาจอยากจะเปลี่ยนเองก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะชื่ออะไร อันนี้ก็เอาตามที่เขาตั้งมาให้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าถัดไป อ่า อันนี้ก็ให้เรากดคำว่า ไม่อนุญาต โอเค กดดำเนินการต่อ ไม่อนุญาต อ่า อันนี้ก็จะขึ้นหน้าว่า ดูเหมือนว่าคุณได้ปิดการอนุมัติ แล้วกดคำว่าไม่ใช่ตอนนี้ หน้าเมื่อกี้นะคะ ที่ว่าให้เรากดอนุญาตกับไม่อนุญาต ใครจะกดอนุญาตก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการอนุญาตให้ทวิตส่ง ข่าวสารอะไรมาถึงเรา แต่เมื่อกี้ทางเราไม่ได้กดนะคะ กดคำว่าไม่อนุญาตไป อ่า ทีนี้ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เขาจะให้เราติดตามหนึ่งหรือบัญชีอื่นเพิ่มเติม อ่า นี้เราก็ลองกดไปนะคะ ติดตามไปสักของอัน อ่า พอเรากดเสร็จแล้วก็กดคำว่าต่อไป อ่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ อ่ะ เราลองกดเข้าไปด้านบนซ้ายมือ ลองดูอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ เห็นใช่ไหมคะ ก็จะมีบัญชีที่เราสมัครไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมขึ้น ขึ้นชื่อ แล้วก็เป็นไอ้นี่ของเรานะคะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ